ครับมาพบกับผมเซลล์น้องบอลอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับบอลมีรถนะครับสาย Honda เป็น Honda Accord นะครับปี สองพันสิบเอ็ด ออปชั่นแบบว่าจัดเต็มแน่นอนเพราะว่าคันนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับสีดำคริสตัลด้วยนะครับก็โปรโมชั่นเหมือนเดิมนะครับฟรีดาวน์นะครับออกรถเพียง เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับและคันนี้บอกเลยสวยกิ๊บเตะตาเตะใจพี่ๆเพื่อนๆทุกคนแน่นอนเดี๋ยวบอลพาไปชมออปชั่นและราคานะครับว่าคุ้มค่ากับการที่เราได้เสียเงินครั้งนี้ไปหรือเปล่านะครับเชิญครับ ครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้ารถ HONDA Accord ตัว สองจุดสี่ อี แอล ตัวท็อปสุด Navigator ของเราแล้วนะครับก็สำหรับคันนี้เป็นสีดำคริสตัลนะครับคันนี้ถ้าออกใหม่ป้ายแดงนี่ต้องเพิ่มเงินนะสำหรับสีดำคันนี้ตัวไฟหน้านี่นะครับสวยๆเลยเป็นแบบไฟหน้า เอช ไอ ดี นะครับปรับสูงต่ำอัตโนมัตินะครับพร้อมมีไฟแบบออโต้นะครับเรียลไทม์เวลาตอนกลางคืนก็เปิดเองด้วยนะครับในส่วนของตรงนี้ไอ้ที่ปัดน้ำฝนนี่ครับรุ่นนี้พิเศษหน่อยจะเป็นแบบอัตโนมัติและนะครับเพราะว่ามาเฉพาะตัวท็อปนะสำหรับสเปคนี้เนาะ นะครับก็สำหรับคันนี้นะครับ สวยเลยแหละนะครับแล้วก็ได้ล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด ด้วยเป็นล้ออลลอยขอบ สิบเจ็ด จาก Honda เลยนะครับในส่วนของบอดี้รอบคันเนี่ยค่อนข้างที่จะกิฟนะครับสภาพรอบคันเนี่ยบอลให้เลยนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับและตัวนี้สามารถเติม อี ยี่สิบ ได้แล้วนะก็สำหรับอัตราการสิ้นเปลืองนะครับคันนี้ก็ ไม่ต้องถามดีกว่านะครับก็เปลืองนิดนึงนะครับ ก็เปลืองอยู่แล้วนะครับนี่ Accord นะครับแล้วก็ได้ทะเบียนนี้ด้วยนะหกกทเจ็ดหกหนึ่งเก้านะครับเลขเต็มเลขรวมได้สามสิบนะก็ถือว่าโอเคนะครับใครที่มองหารถสาย Honda คันนี้อยู่นะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับบอลบอกก่อนเลย ใครที่กำลังมองหารถใหญ่ๆแนวแบบครอบครัวกลางๆอยู่ซีดานคันนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับให้ดูความสวยความงามรอบคันก่อนก่อนจะไปดูภายในกันป่ะเราไปดูภายในว่าคันนี้ ออปชั่นจริงๆเนี่ยเขาให้อะไรบ้าง นะครับ อ่ามา ตัวภายในนี่นะครับจะเป็นเบาะหนังนะครับสีครีม นะครับ มาด้วยนะครับเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับแปดทิศทางนะครับสวยๆเลย ออปชั่นล้ำๆขนาดนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับมาจะพามาดูออปชั่นกัน นะครับ ตัวนี้ยังเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับเพิ่มลดเสียงนะครับเล่นโหมดแล้วก็มี cruise control ด้วยนะครับตัวนี้เลขไมล์อาจจะเยอะไปหน่อยนะ สองแสนสามหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบเก้า กิโลเมตรแต่ก็ถือว่าน้อยอยู่ในระดับหนึ่งนะครับตัวนี้ยังมีในส่วนของเกียร์ Paddle Shift นะครับห้า speed ด้วยนะครับแล้วก็ยังมีในเรื่องของระบบ วี เอช เอ นะครับคือระบบ วี เอช เอ เนี่ยต้องบอกก่อนเป็นยังไงนะครับคือเวลาเราขับรถ ความเร็วไกลๆเนี่ยเขาจะช่วยในการทรงตัวนะครับซึ่งให้รถทรงตัวได้มากขึ้นนี่ดูคอนโซลครับพี่ๆสวยๆนะครับยังถือว่าใหม่อยู่ตัวคอนโซลก็ประกอบด้วยลายไม้นะครับนี่ทั้งพวงมาลัยทั้งเกียร์เลยนี่ นี่ครับ สวยๆเลยมาดูในส่วนของหน้าจอบ้างนะครับ ตัวหน้าจอเป็น Navigator นะนะครับผมมีระบบนำทางด้วยนะครับ แล้วก็ออปชันเนี่ยล้ำเลยไม่ว่าจะเป็นแอร์แยกซ้ายขวานะครับผมบลูทูธไร้สาย FM AM แผ่น ซี ดี นะครับ สามารถใส่ได้ หก แผ่นเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ยังมีปุ่มม่านหลังด้วยอยู่ที่ตรงนี้นะครับ เกียร์ออโต้ก็อย่างที่บอกไปนะครับ เป็นเกียร์ออโต้ห้า สปีดนะครับ ก็ครบครันอยู่แล้วนะ มา ออปชันก็เต็มนะครับผม และก็มาถึงเวลาช่วงเร้าใจกันอีกแล้วนะครับ มาฟังราคากันสำหรับเจ้า Accord คันนี้นะครับ บอลจำหน่ายอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อน หก ปีคร่าวๆอยู่ประมาณ แปดพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ก็สำหรับลูกค้าเครดิตดีนะครับ มีประวัติการผ่อนก็ออกรถเพียง เจ็ดพัน เท่านั้นนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถโทรมาหาบอลได้เลย ศูนย์ เก้า หก แปด หก สี่ สอง ห้า สอง สอง นะครับ บอลบอกก่อนรถคันนี้ออกใหม่ป้ายแดงล้านหกนะ วันนี้ท่านซื้อได้ในราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ก็คุ้มค่าและประหยัดแน่นอนนะครับผมใครที่สนใจโทรมาเลยนะ บอลขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ